สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Hobby In Life ไอนะครับ วันนี้ไอนะครับจะมีโมเดลนะครับมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมอีกแล้วเป็นการ์ตูนดังนะครับในสมัยก่อนเลย ก็คือ Yu-Gi-Oh เกมกลคนอัจฉริยะนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทย ตอนนั้นนะผมอ่านก็คือจะมาจากในมังงะนะครับ ก็คืออ่านในหนังสือการ์ตูน เรื่องนี้สนุกมากแต่แต่ก่อนภาพยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอามา remaster นะครับ ฉายอยู่ใน Netflix นะ ซีซั่นแรกเลยนะครับ ที่จบถึงตอนของเปกาซันนะครับ วันนี้ ที่เราจะเอามาก็คือ Yu-Gi-Oh นะครับผม นี่อันนี้คือกล่องนะครับ กล่องมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นกล่องสีลายการ์ตูนด้านหน้านะครับ แต่อันนี้คือที่ผมหยิบออกมาเพราะว่าตะกี้ ผมถ่ายคลิปไปจบไปแล้วรอบหนึ่ง คือถ่ายคลิปจบไปแล้ว ปรากฏอ้าว ไมค์ไม่ได้เปิด <laughs> บอกว่าเวรกรรมไมค์ไม่ได้เปิดก็เลยต้องเดี๋ยว ผมก็เลยหยิบมาถ่ายใหม่ก็เลยแบบอ่ะเอาเข้ามาให้กับคุณผู้ชมดูเลยว่ามันมาจากในกล่องนี้นะ แล้วก็รายละเอียดตัวกล่องนะครับ เห็นไหมด้านข้างจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็ ด้านหลัง คือตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือมุโต้ยูกินะครับ จะเป็นตัวเอกของเรื่องนะชมอยากรู้เนื้อเรื่องที่มากขึ้นนะครับ ก็เข้าไปดูได้ใน Netflix นะครับ ตัวกล่องนะ ในกล่องมันจะเป็นกล่องแพ็คพลาสติกมานะครับผมก็อันนี้จะเป็นตัว ของโมเดล ตัวของโมเดลนะครับ เหมือนเลย แต่อันนี้น่าจะเป็นภาคที่แบบว่าไปอยู่ในเมืองของ อที่มีอาคารของไคบะคอร์ปอเรชั่นนะครับ เพื่อเก็บคะแนนเพื่อเข้าไปแข่งกับไคบะนะครับผม ดูดิเออภาคเป็นช่วงภาคหลังๆละยูกิแม่งจะเท่ขึ้น แล้วก็ใส่ชุดแบบ เขาเรียกว่าแนวแบบ emo หน่อยเออ เห็นไหม อันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นงานจีนที่ตอนเนี้ย โคตรพัฒนาไปไกล เพราะอันเนี้ยคือมันมาจากงานเรซินเลยนะ ตัวเนี้ยถ้าตัวต้นแบบมันเป็นงานเรซินนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูง ตอนนี้มาอยู่ในตัวงานจีนเป็นวัสดุ พี วี ซี นะครับ ก็จะ ราคาก็จะ drop ลงไปหน่อย แต่ว่าถ้าเผื่อใครอยากสะสมนะครับ รายละเอียดถือว่าดีมาก อันเนี้ยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นฐานไหม ฐานมันก็จะเป็นลายอิฐนะครับผม ลายอิฐสวยมาก แล้วก็มีเอฟเฟกต์ใสขึ้นมา เอฟเฟกต์ใสสีเหลือง แล้วก็มีรอยควันเห็นไหม ควันที่เขาทำมาก็เป็น พี วี ซี นะ แล้วก็ตัวชุดเห็นไหมชุด มี texture ผ้า มีเข็มขัด มีกำไล มี accessory อ่ะ คือเหมือนในหนังเป๊ะ ข้างหลัง นี่ข้างหลัง เห็นไหม ข้างหลังก็จะมีเหมือนกับตัวซองใส่การ์ดด้วยนะ เห็นไหม เขาทำมาหมดเลย เหมือนเป๊ะ เนี่ยใครชอบนะยูกินะ คือซื้อได้เลยเห็นไหมมีรอยรอยยับผ้ารอยเงาสวยมาก เพราะว่าตัวโมเดลยูกิอ่ะมันมีจำนวนที่น้อยมากนะครับ ที่เขาผลิตออกมา แล้วก็ อ่าออกมาไม่กี่อย่าง เขาเรียกว่าไง ไม่กี่แบบเองที่มีอยู่ในท้องตลาดนะ ผมเคยไปดูมาถ้าเป็นงานแท้เป็นงานกล่องก็จะมีอยู่แค่แบบหลักๆก็ยูกิ ไคบะ จอมเวทมนต์ดำ จอมเวทมนต์การูอะไรพวกเนี้ย จะเป็นตัว monster ที่อยู่ในการ์ดนะครับผม อ่ะ อันนี้คือตัวนะ ผมให้คุณผู้ชมดูนะ สวยมาก อันนี้เดี๋ยวเรามาดู ชิ้นส่วนต่อจากตัวนะครับผมก็จะเป็นนี่ อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมไหล่นะครับผม ก็เป็นเสื้อนักเรียนญี่ปุ่นของยูกินะครับในหนัง อ่า อันนี้เขาทำ texture เหมือนกับว่าเป็นแบบ ผิวๆเท่ๆหน่อย เดี๋ยวเราประกอบให้ดูก็อันเนี้ย เอาออกมาให้ดูก่อนว่ามีผ้าคลุมไหล่หนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวนี้จะมีหัวครับ นี่หัวของยูกินะครับ เขาให้มาสองหัวนะ อันนี้คือหัวแรกเป็นหัวที่ลืมตาอยู่นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือร่างร่างตอนตอนที่ยูกิด้านมืดออกมานะ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็จะมีสร้อยเห็นไหมคุณผู้ชมดูสร้อย สร้อยอ่ะมันจะมีรายละเอียดของตัว ตัวต่อพันปีครบหมดเลยนะครับผม สวยมาก อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีนะ เพราะว่ามันสวยจริงๆ แล้วก็รายละเอียดดีมาก อุปกรณ์ครบ หน้าตาแบบคมอ่ะ มันไม่ได้มันหน้าเละๆเหมือนงานจีนสมัยก่อนนะ เออริ้วผมก็สวย ส่วนนี้ อ่ะ วางก่อน ส่วนนี้จะเป็นอีกหัวหนึ่งนะครับ อ่ะอีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวแบบหลับตานะ อ่าทรงผมทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ สีชมพูออกแดงๆ ถ้าเผื่อในหนังก็จะเป็นสีแดงเลย แต่อันนี้ก็แบบอ่อนลงหน่อย คงไม่เป๊ะมาก แต่ว่าไอ้ตรงด้านหน้าสีดำกับสีทองถือว่าถูกต้อง เออ แล้วก็ที่แบบเออ งานจีนเดี๋ยวนี้แม่งมีแบบเอเซซี่เยอะเกินนะ นี่ เขาให้นี่มาด้วย มันเป็นฐานนะครับ ฐานวางตัวหัว ไว้สำหรับเวลาเราตั้งโชว์แล้วก็โชว์หัวไปด้วยนะครับผม สามารถโชว์ได้ สวยงามอ่ะ แม่งแบบราคาถือว่าดีมากนะเว้ยพี่ เอ้ย ราคาถือว่าดีมากเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่า ราคาตัวนี้นะ ถ้าเผื่อคุณผู้ชมดูนะ อย่างเงี้ย ไม่ถึงพันนะคุณผู้ชม เออ ไม่ถึงพัน ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ เพราะว่าตัวนี้ผมเพิ่งแกะเลย ผมเอามาถ่ายคลิปก่อน ถ้าเผื่อใครสนใจก็สามารถสอยไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยไปเอามาใหม่ได้ เพราะว่ามันจะรอนานไง ถ้าใครไม่อยากรอนานก็สอยจากของผมไปได้เลย เดี๋ยวผมก็ส่งให้ ยังไงทักมาได้ เพราะว่าผมใส่ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปนะครับ description เข้าไปดูได้เลย แล้วก็สนใจก็ทักมานะครับผมราคาไม่ถึงพัน ลองทักมาคุยกันก่อน นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันดีกว่านะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเก็บหลบทางก่อน อ่า ส่วนตัวเราก็เอาหยิบอันนี้ขึ้นมา ตัวผ้าคลุมนะครับ มันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้นะ จะมีแง่งอยู่สองจุด แล้วก็ตรงไหล่ก็จะมีมีรูไว้อยู่นะครับผมเราก็ค่อยๆเสียบ ตัวมันก็ถอดจากฐานได้นะครับคุณผู้ชมแต่อันนี้ผมไม่ได้ถอดออกมานะ ก็ติดเข้าไปเลยเดี๋ยวถ้าเผื่อใครอยากถอดก็สามารถหยิบมาถอดได้ตัวผมว่ามันทำมาดีมาก อ่าส่วนสร้อยคอนะครับเกี่ยวให้ดีๆนะครับมันจะมีร่องตรงตรง ตรงคอของยูกินะ เพราะว่า ตรงนี้มันจะไม่มีคอ คอมันไม่ได้ทำมาติดกับตัว อ่า สร้อย ชึบ เราก็ใส่ไปมันจะมีร่องเกี่ยวนะครับตรงช่วงคอ พอเราใส่เข้าไปเสร็จอ่ะเราก็ติดกับคอตรง ตรงฐานจอยคอนะครับผมตรงตัวเลย โอ้เป็นไง สวยมากเท่มากอ่ะ ผมวัดมาแล้วมันอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเซน ก็คือสเกลมันเกือบเท่าหนึ่งต่อหกอะครับผมหนึ่งต่อหกมันก็จะประมาณสามสิบเซน อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอ่ะอันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ย ให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหมต่อมาราคาแม่งโคตรคุ้มอ่ะ ไม่ถึงพัน เออแบงค์พันเนี่ยมีทอน นี่เห็นไหม ดูดูฐานทัว วางโชว์ในตู้อ่ะสวยมากนะแล้วก็แบบเปิดสีไฟนะครับแสงส้มๆก็ได้ แสงส้มอ่อนๆนะครับเออกำลังดีเลยแล้วมันก็จะส่องกับตัวพาร์ทใส ตัวหน้ามันก็จะให้อารมณ์แบบลึกลับหน่อยลึกลับเออ เท่อะ เออแล้วก็อันเนี้ยวางคู่กัน นี่ฐานวางหัว เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนก็หยิบขึ้นมาเปลี่ยนได้เลยแต่อันนี้ผมไม่เปลี่ยนนะผมชอบหัวนี้มากกว่าหัวหลับตามันแบบ มันเหมือนหน้าซึ้งในรถพระธรรม <laughs> โอเค ก็ยังไงนะครับเดี๋ยว เราจะมีคลิปที่เป็นโมเดลนะครับอีก คลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งจะเป็นโมเดลของดราก้อนบอลนะอันนี้ก็ผมจะบอกว่ามันก็สวยมากแล้วก็ราคาดีด้วย ส่วนสูงก็ประมาณเอ่อสามสิบเซนหนึ่งต่อหก ถ้าเผื่อผมดูแล้วผมจำไม่ผิดนะแล้วก็อลังการมาก ผมกล่าวว่า <coughs> เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแล้วก็ ถ้าเผื่อใครดูคลิปนั้นด้วยแล้วก็สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เหมือนกันตัวนั้นก็ราคาแบบอืม ประมาณพันนิดๆสองตัวมันขายเป็นแพ็คคู่ เดี๋ยวผมก็เอามาถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ถ้าเผื่อใครสนใจก็ติดต่อมาได้เหมือนเดิมใครที่แล้วต้องขอบคุณนะครับคุณผู้ชมนะครับหนึ่งท่านนะครับที่อ่าพอรับชมเลยแล้วอยากได้นะครับแต่ว่าไม่อยากรอแล้วก็สั่งจากทางจีนมันรอนานก็สั่งจากผมไปแล้วก็อันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับก็ผมก็เอามา เอ่อรายได้ที่ผมได้มานะครับ ผมก็เอามาทำคลิปให้กับคุณผู้ชมนะครับก็คือสั่งพวกนี้แล้วก็มาถ่ายคลิปให้กับคุณผู้ชมใหม่อีกรอบนึงนะครับผมอ่าในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมตัดทันก็จะมีคลิป ตอนก่อนจะสิ้นปีอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ยังไงขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันใคร เข้ามาดูแล้วก็พิมพ์ข้อความมาเม้นต์มาคุยกันได้นะครับ เพราะว่าเนี้ยผมก็ ส่วนใหญ่ก็ตอบทุกเม้นต์ใครเม้นต์ใครคุยอะไรมาใครถามอะไรมา ผมก็จะตอบให้นะครับ ถ้าเผื่อผมรู้ผมตอบให้หมดอ่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับผม ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับอืม